สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูสุนทรีทัศน์ช่อม่วงกันอีกครั้ง ในปริศนาคำทายมาตราตัวสะกดแม่เกอ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ฉันคืออะไร เลี้ยงไว้ในบ้าน ปลาทูในจาน เป็นอาหารของฉัน กอไก่ แมว ขอไข่ สุนัข จับเวลา สิบ วินาทีค่ะ ติ๊ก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  หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือ แมว ข้อที่สอง ฉันคืออะไร รอยเด่นบนฟ้า กระพริบบางเวลา เรียกว่าอะไร กอไก่ ดวงจันทร์ ขอไข่ ดาว จับเวลา สิบ วินาทีค่ะ ติ๊ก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  หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือ ดาว ข้อที่สาม ฉันคืออะไร มีไว้เกี่ยวข้าว ใช้เอียเสียงยาว ชาวนาชอบใช้ กอไก่เคียว ขอไข่มีด จับเวลา สิบ วินาทีค่ะ ติ๊ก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  หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือ เคียว ข้อที่สี่ ฉันคืออะไร ต้นเป็นสายยาว ดูเป็นเส้น ดอกหางเห็น เล่นบนเวหา กอไก่ โคม ขอไข่ ว่าว จับเวลา สิบ วินาทีค่ะ ติ๊ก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  หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือ ว่าว ข้อที่ห้า ฉันคืออะไร มีน้ำข้างใน กินได้แก่อ่อน ยามร้อนชื่นใจ กอไก่ ลูกตาล ขอไข่ มะพร้าว จับเวลา สิบ วินาทีค่ะ ติ๊ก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  หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือ มะพร้าว ข้อที่หก ฉันคืออะไร มีปีกมีหู คล้ายทั้งนกหนู ชอบอยู่ที่มืด กอไก่ค้างคาว ขอไข่นกฮูก จับเวลา สิบ วินาทีค่ะ ติ๊ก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  หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือ ค้างคาว ข้อที่เจ็ด ฉันคืออะไร มีอยู่มากมาย เวลากลางคืน ดาดื่นเต็มฟ้า กอไก่ดาว ขอไข่หิ่งห้อย จับเวลาสิบวินาทีค่ะ ติ๊ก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  หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือ ดาว ข้อที่แปด ฉันคืออะไร ขึ้นในทุ่งนา เกิดจากต้นกล้า เอามาหุงกิน กอไก่เผือก ขอไข่ข้าว จับเวลาสิบวินาทีค่ะ ติ๊ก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  หมดเวลา เฉลยก็คือ ข้าว ข้อที่เก้า ฉันคืออะไร คู่กับบะหมี่ กินแล้วนิ่มดี มีหมูข้างใน กอไก่เกี๊ยว ขอไข่ขนมจีบ จับเวลาสิบวินาทีค่ะ ติ๊ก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  หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือเกี๊ยว ข้อที่สิบ ฉันคืออวัยวะ จะอยู่บนหน้า อยู่เหนือลูกตา เรียกว่าอะไร กอไก่หน้าผาก ขอไข่คิ้ว จับเวลาสิบวินาทีค่ะ ติ๊ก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  หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือ คิ้ว มาตราตัวสะกดแม่เกอ คือคำที่ประสมด้วยสระต่างๆ และมีวอแหวนเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่เกอเช่นคำ กริ้ว ก๋วยเตี๋ยว ข่าว ข้าว จิ๋ว งิ้ว ประเดี๋ยว คิ้ว หิว เหว อ่าว เปรี้ยว สิว สาว ยาว กาว ก้าว หนาว นิ้ว ปลิว แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ